สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้ครับมาพบวัตถุมงคลนะครับ ของครูบาน้อยครับ เตชะปัญโยครับ วัดศรีดอนมูลจังหวัดเชียงใหม่ครับ ปี 2555 ครับ รุ่นนี้ครับ ก็จะเป็นรุ่นไตรมาสมหามงคลครับ แบ่งเป็น 2 พิมพ์นะ ก็เป็นพิมพ์พระอุปคุตและพิมพ์ยอดขุนพลครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะแล้วตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็กำลังหากันแล้วด้วยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้พระผงยอดขุนพลแล้วก็ พระอุปคุตนะครับ หรือพูดง่ายๆคือพระผงยอดขุนพลมหาบารมี พระอุปคุตมีกินไม่หมดครับ รุ่นไตรมาสมหามงคลปี 255 เนี่ยนะครับ มวลสารต่างๆเนี่ยก็มีทั้งมวลสารของพุทธคุณเกสร108นะครับ แล้วก็มหาว่าน108นะครับ จีวรและเกเส้นเกษาครูบาน้อยนะครับ แล้วก็เป็นพวกตะกรุดต่างๆเนี่ยทุกดอกเนี่ยมีการจานอักขระนะครับ มาดูรูปกันสักหน่อยนี่ครูบาน้อยนะครับ รูปครูบาน้อยแล้วก็มีจานอักขระเห็นไหมครับ จานอักขระทุกดอกด้วยมือนะครับ แล้วก็มีโค้ดพระผงทุกองค์เนี่ยมีโค้ดรูปดอกบัวแล้วก็เลขกำกับทุกองค์นะครับ แล้วก็ผสมอะไรครับ น้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์โอ้โหหลักๆ ก็จำนวนการสร้างแบ่งเป็น2พิมพ์แบ่งเป็น2พิมพ์ที่แจ้งไปแล้ว แล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อผงหลากสีนะครับ หลากสีเป็นอย่างนี้นี่เนื้อผงหลากสีเนี่ยตะกรุด3กษัตริย์นะครับ ข้างหลังเนี่ยพิเศษคือข้างหลังข้างหน้าเนี่ยเป็นหน้ากากสำริดนะ ข้างหลังก็จะเป็นล็อกเก็ตฉากซีเปียเนี่ยจำนวนการจัดสร้าง 2,000 องค์นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ของพระอุปคุต 2,000 แล้วก็เป็นพิมพ์ของพระยอดขุนพลอีก 2,000 นะครับ แล้วก็จะมีของตัวนี้ครับ นี่ถ้าเป็นเนื้อผงลายเขียวอย่างเงี้ยนะ เนื้อผงลายเขียวเนี่ยก็จะฝังตะกรุดเงินถึง 9 ดอกครับ หน้ากากนี่เป็นหน้ากากชุบเงินนะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นล็อกเก็ตฉากเขียวจำนวนการจัดสร้างแค่ 500 องค์นะ พิมพ์ละ 500 นะครับ ก็พิมพ์เนี่ยจะเป็นตัวแจกกรรมการนะครับ กล่องก็จะใหญ่กว่าของพิมพ์ที่ราคาจอง 2,000 เอ้ย200 ราคาที่จำนวนการจัดสร้าง 2,000 องค์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเนื้อผงลายทองด้วยนะ ถ้าเนื้อผงลายทองเนี่ยเป็นฝังตะกรุดทองคำ16 ดอกเลยครับ หน้ากากทองคำด้วยนะครับ ล็อกเก็ตด้านหลังก็จะเป็นฉากสีทองด้วย 20 องค์เนี่ยนะครับ แจกกรรมการอุปถัมภ์นะครับ แล้วก็มีเนื้ออื่นที่รุ่นนี้ก็เป็นพิมพ์ที่สวยมวลสารดีวิธีเข้มขลังครับ น่าสะสมบูชาเขาบอก ตอนนี้เป็นที่ ไขว่หาและเป็นที่ที่ลูกศิษย์ลูกหากำลังหากันอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดูเป็นพระยอดขุนพลก่อนแล้วกันเนี่ยครับกล่องก็จะเล็กใหญ่นี่คือกล่องกรรมการนี่คือกล่อง 2,000 องค์ที่เป็นเขาเรียกอะไรลายหลากสีใช่ไหมครับมีสีแล้วมั้งเนี่ยสีชมพูสีม่วงสีฟ้านะครับหน้ากากเป็นหน้ากากสำริดตะกรุดก็เป็นตะกรุด 3K นี่เป็นพระยอดขุนพลนะครับพระผงยอดขุนพลนี่ก็ตะกรุดนี่ครับตะกรุดเป็นตะกรุดสามกษัตริย์มาเดี๋ยวมาดูข้างในข้างหลังมีอะไรรู้ไหมครับข้างหลังเป็นล็อกเก็ตอย่างนี้ครับนี่ข้างหลังจะเป็นล็อกเก็ตอย่างนี้นะครับนี่เป็นล็อกเก็ตซีเปียซีเปียคล้ายๆกับขาวดำนะครับนี่มีล็อกเก็ตเขียนว่าครูบาน้อยนะครับวัดศรีดอนมูลแล้วก็โค้ดอยู่ด้านล่างครับนี่อันนี้สร้าง 2,000 องค์แม่โค้ด1289นี่โค้ดดอกบัวก็จะอยู่ ด้านนี้นะครับโค้ดดอกบัวเดี๋ยวผมแว่นผมอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวหาแว่นผมหาไม่เจอแล้วทีนี้ <laughs> ในโค้ดดอกบัวก็อยู่ทางซ้ายมือผมเห็นไหมครับนี่อันนี้คือพิมพ์ยอดขุนพรหมนะครับแล้วก็โอ้โหใหญ่เท่ากันไหมเท่ากันเนาะครับข้างบนเป็นอะไรครับเนี่ยข้างบนก็เป็นอะไรครับข้างบนเป็นอะไรดูก่อนโอ้ข้างบนก็นี่ต่อไปครับมาดูนี่หน่อยนี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์แจกกรรมการที่จะสร้างแค่500องค์ครับเป็นตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงิน9ดอกนะด้านหน้า3ด้านหลัง4เอ๊ะด้านหน้า5ด้านหลัง4นะครับนี่เป็นพระอุปคุตนะครับเป็นหน้ากากชุบเงินนะพระอุปคุตนะครับนี่โอ้โหล็อกเก็ตเป็นฉากเขียวเลยนะครับนี่อุ้ยมีเส้นเกษาด้วยครับนี่โอ้โหมีเส้นเกษาชัดเจนนะนี่ครับตะกรุดอ๋อตะกรุดจานที่ตะกรุดทุกดอกนี่เลยนะครับจานมือนะโอ้โหถือเป็นวัตถุมงคลที่แบบอ๋อนี่ครับจานทุกดอกอย่างที่บอกไปนะครับใครเช่าหาบูชาก็น่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะเนี่ย โอ้โหอันนี้แจกกรรมการด้วยนะครับหมายเลข451นี่จะสร้าง500องค์ต่อโคตรตัวนะนะครับแล้วโค้ดดอกบัวน่าจะด้านบนไหมเนี่ยต่อโค้ดตัวนะนะนี่นะครับรุ่นนี้ก็ใครเช่าหาบูชาก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเช่าหาบูชาเลยนะครับสวยดีนะครับกับโอ้โหนี่ล็อกเก็ตก็เป็นหลากสีก็สวยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ